Good evening everyone. 안녕하세요 สวัสดีค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ มื้อนี้ค่ะ เอ่อ กินแหนมเนืองค่ะ พอดีสั่งมาเนาะ แหนมเนืองกะเครื่องเคียงร้านเพิ่นสิส่งมาให้ครบเลย แต่ว่าที่สำคัญค่ะ ผัก ผักที่กินกับไอ้นี่นะ เห็นสดๆแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เป็นผักอยู่หน้าบ้านค่ะ แล้วก็มีพวกนี่ค่ะ พวกสลัด สลัดกรอบ พวกผักสลัดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่พี่น้องเอ้ย ออนซ่อน จังว่าอยากกินแหนม แหนมเนือง เพราะว่าผักแพวกับแหนมเนืองนี่มันเข้ากันคักค่ะ แล้วก็ส่วนแป้งกะ มันสิมีแป้งเนาะ ไอ้นี่สำหรับคนที่มักกินนมจีนเนี่ย ยายนางเพิ่นก็สิมักกินนมจีน หนูบ่ค่อยมักปานใด มาแซ่บๆนำกันค่ะ ลองเบิ่งแซ่บบ่ ผักโตเขาเจ้าเอามาให้นี่บ่งามสู่ บ่งามสู่อยู่เรือนดอก กระเทียม กะสิมี อ่า กล้วยค่ะ มีกล้วย มีกระเทียม ส่วนพริกนี่บ่แม่นพริกเขาเจ้าค่ะ หน้าบ้าน กะสิมีแตงกวา แตงกวาเป็นหน่วยก็มีบัก สิมีบักม่วง แหนมเนืองกับเพิ่นก็สิมีลักษณะประมาณว่ากินแบบว่าเปรี้ยวตัดฝาดจั่งซี้นะคะ โอ้ย ลืมเอาผักแพรวใส่ ไอ้ โอ้ คำใหญ่แฮง กินก่อนอืมแซ่บแฮง มันเข้ากัน โอ้โห จวดจาดมากเลย บักพริก ใส่หน่วยละคำไปเลย เบิ่ง ยอด โอ้โห ผักแพรว ผู้ใดกินบ่เป็นลองกินเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าแต่กี้ก็กินบ่เป็นคือกันค่ะผักแพรว สิเลือกกินผักแต่กี้ เดี๋ยวนี้ก็กินได้หลายขึ้นค่ะ ถามว่ากินเก่งเก่งแรงบ่ก็บ่เก่งแรงแต่ก็กินเก่งกว่าแต่ก่อนค่ะ กินอันนี้ มันต้องใส่คำใหญ่ๆค่ะ บักพริกค่ะ อย่าว่าบ่เผ็ดเด้อค่ะ เผ็ดเผ็ด พริกก็ได้ โอ้ยห่อบ่ได้ ถ้าบ่ห่อผัก ก็เอาแค่แป้งมาห่อ กินอันนี้มันต้องกินคำใหญ่เลยค่ะ กิน กินแหนมเนืองเนี่ย ไปกินกับผู้บ่าวบ่ได้เด้อค่ะ ก็สิอยากอายอยากหยังเขาแหน่นิดนึงอะนะคะ กินอยู่เรือนนะ อันนี้บ่แม่นผู้บ่าวเห็นนะ คนเห็นเบิดประเทศ <laughs> ผู้บ่าวผู้ชายเห็นอาย แต่ว่าอันคลิปคนเห็นเบิดประเทศบ่อายดอก พริกก็ใส่เป็นลูกเลย สะใจ
เอาผักห้องข้างล่างมันแน่
อืม กินที่หลัง
จังแซ่บ
เผ็ด โอ้ แซ่บมาก
เสือหิว
หืม
เสือหิว
อันนี้ใส่ นี่ใส่ หมูใส่ กล้วย กล้วยยังบ่สุกอะค่ะ พริก ใส่เป็นหน่วย เอามะม่วงมาตัด เอาเปรี้ยวมาตัดฝาดของกล้วย อืม น้ำจิ้ม ราดเข้าไป
เผ็ดกระเทียม
อืม
เผ็ดกระเทียม
เอช ดี ไปเลย ว้าบ คือถ้าจะเอาผักใส่พร้อมกันหมดเลย มันก็จะคำใหญ่เกินไปนะคะ แต่กินแหนมเนืองก็ต้องกินคำใหญ่ๆละ
ไปกินน้ำยางดีบังหน้า
สุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง
ผักมันใหญ่
ไปแล้วค่ะ ฝากกดติดตามช่องวิภาอร channel แน่นะคะนะคะ ชอบกดไลค์ค่ะ ใช่กดแชร์ที่แน่ๆ กด Subscribe นะคะ สลังเฮโย ขอบคุณค่ะ